บ่มีบทบาทเลยไงนี่
ไอ้สูอย่าเพิ่งอันนี้เดี๋ยวกูทำปลั๊กไฟแป๊บนึง อย่าเพิ่งออกไปนะ
นี่ไงแม่งฟันเทื่อเดียวแม่งละกูว่าแม่ง damage ประมาณ500อะฟันเอามีดฟันเทื่อเดียว
กูเหี่ยว เป็นเหี่ยวกัน
ไม่มีกล้อง
ลาบีดนี่นะ โอ้โหเจน
อะไร
อะไรอะทำไม่เถอะ
AWP ข้างหน้านั้นเลย ขึ้น AWP อะเลือดปั๊มก่อนเลย
มึงไม่ปั๊มตั้งแต่ตอนนั้นวะ
ช่วยหน่อยดี โอ้ย
บุ๊กมึงปั๊มเลือดไหมกูลืมกูไปเหี่ยวนะอย่าเพิ่งตี
อยากได้แค่นี้
เอามันปั๊มให้หมดก็ได้วะ
ทำอะไรนู่นอยู่นู่นเสร็จแล้ว
I can heal you.
ไง ไป ไปเดี๋ยววัยรุ่น
My buddy Keith lived in a graveyard once for a whole year. It wasn't a dare or nothing. He just got kicked out of his house.
อะไรนะโอเคพร้อม
He said he never saw a single ghost except this one time when a ghost stabbed him from
โคตรจะถึก
เสียงอย่าง วะ
behind and took all his money.
พวกเต้ไอ้อย่างข้างนอก วะ
Might have just been a homeless guy because he had a robe on with two
นะ เพื่อนมึงอะ
มันคือ
eyes cut out of his face.
หลังคาถล่มเมื่อกี้นี่
Sweetie, I normally like your stories. I do, but
เขาเตรียมระเบิดเด้
not now, okay?
Okay.
พร้อม ศูนย์ถังเขียวที่เราแบกมาเมื่อวานได้ใช้แล้ววะ
ไม่
นี่คืออย่างน้ำมันเครื่องบินวะ ทาบักตีป่ะนี่
ไม่ ใช่
ตีมันให้อย่าง
ไม่รู้
ตีเพื่อนหลังคาถล่มละ ไอดอลนี่คืออย่างวะกำลังเข้าวะ
นิ่งเฉย
ไอเด็กตีไอกาก
ตาเฉยเมย อยู่นิ่งๆไม่ขยับเขยื้อน
แล้วยาไปใส่เบิดวะกูมีตั้งหลายเมื่อกี้นี่
They nailed that.
เออเจอระเบิดวิดบึ้ม
เหี้ยแม่งไปไหนวะ
โหเจอระเบิดเสียดายวะของดีนี่
ไป
นี่ตรงกูนี่ ตรงประตู
Weapons over here!
This thing's around.
เสียงแห่มาแล้ว
ได้มาก็เอามาใช้ เลย
Spin him around if you want him dead.
เจอผีหน้าตาแปลกๆนะ
เป็นยังไงหน้าคือผู้เหี้ยนี่บ่
อ๋อมันใส่ชุดดี
Hey, incoming! Ah, hell, man, spitter goo!
อะไรครับ เนี่ย
Okay, we need to keep moving.
ไอ้เหี้ยแม่งบอกเงียบว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูจะตั้งค่าปุ่มเลย
โอ้กูโดนขี่คอกูโดนขี่คอ
That's just humiliating.
เดี๋ยวตั้งค่าปุ่มก่อนแป๊บนึง
Reloading.
โอ้
Crushing a hand
สู
สุดยอดโนสุด
bastard.
สูเบบี้บูมเมอร์
ยอด
สู
Oh, good.
สายเขียวเข้าแทรก
โอ้โมเดลทอ
มาละมาละ
Hey, I'm reloading.
ไหนเป็นสีส้ม
เพียงวันนี้ไผเผาบ้าน
จะห่วยวะทำไม
ทำไม
เดินไปดูสิ
Everybody grab a weapon.
โอ้ของดีว่ะ
เฮ้ย
Reload, please do not bomb us.
สูมีมาเชเต้ด้วยไผอยากได้ ผีสี่
RPD RPD RPD
Reloading.
ผีสี่คูณร้อย
Smoker, smoker.
สโมเกอร์
เหี้ยข้างหลังตบมึง
สู
แล้วก็
สโมเกอร์เข้าหลัง
ให้กูหน่อยละ ตามสบายพี่ชาย
อืม มันเทเมียนกูเนี่ยแล้ว กูอยู่หลัง เห็นไผถือเครื่องปั๊มหัวใจวะมักริว
แม่งอีซี่แต่ว่านอนนอนพี
พี่ริวแบกเครื่องปั๊มหัวใจวะเอาวะ
เอาไว้
เป็นความหวังของหมู่
หรือผู้ช่วยชีวิต
ความหวังของหมู่บ้าน
มาแซงไงวะ
ในการเคลื่อนที่
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด
ระเบิด
โทมาล็อกมันชื่ออะไรวะโมลทอฟ เข้ามาดิไอผีกาก
I'm a reload.
เจอถังน้ำมัน
Reloading ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
I'm a reload.
สวัสดีครับพี่โรสลอยครับ
อุ๊ย
Everybody grab a weapon.
Watch it.
เนี่ย รั่วกระทะ
ปากกาโชเวล
เฮ้ยตรงนี้มีปืน ปืนโหดอ่ะเมาดิ
เฮ้ย
Taking the grenade launcher.
ยาเม็ดยาเม็ด มาเย็ด
กูไม่มีสักยาเลยตอนนี้
วิ่งเร็วเกิน
ที่เดียวตาย
มาเชเต้มันเถื่อนจังวะ แล้วฟันกูทำเหี้ยอะไรดิ
ลองเผื่อมันตาย
ข่วย
ยุย
เฮ้ยนั่นลูกซองอะไรอ่ะ
ลูกซองกาก
ไม่เอาอ่ะ ไม่เท่เลย
ไปไหนต่อวะ
ดูใจเย็นๆเด้ออย่าเพิ่งยิงถังน้ำมันเด้อกูขอร้อง
ข้างล่างนี่แหละเพื่อน
กูเอาไว้ใช้ยามมีประโยชน์เนี่ย ลงไปดิครับ
กูเอากูลงไปได้กูติด
ม่อนแมน
แต่โว
เดี๋ยวกูดูหลังให้แล้วกัน
เร็วหลังมึงเพื่อน
ไฟ มีไฟ
จ็อกกี้อยู่ไหนวะ
Why are you running?
ได้ยินจ็อกกี้วะเพื่อน นั่นไง
อยู่นี่ไงฮัลโหล
เฮ้ยกูโดนดึงกูโดนดึง
ไป
Which way?
<laughs>
โดนมุมตึกดีหว่าไอ้เหี้ย ยืนอยู่มุมตึก
สายดัก
มาละสูได้ยินเสียงบ่
เฮ้ยมีแล้วมีแล้วกูเองกูเองกูเอง
กูเอง เออรอบนี้นะสมควรอยู่บักเต้นะรอบนี้นะ
เฮ้ยโมโลท็อปโมโลท็อปโมโลท็อป
โอ้เสียดายว่ะ AK ของดีนะ
เดี๋ยววะ
มือไม่ว่าง
เดี๋ยววะ
เสียงอยู่ซ้ายมือ
เดี๋ยววะอยู่ไหนวะ เทิงเทิง
เดี๋ยวกูยัดยาให้มึงเนาะ นี่
Listen up, a witch.
ไปไปไปเอาไปเอา
Y'all better kill them lights.
ใจเย็น
You know what? We can use that for.
ตีไปได้2 บาทไอ้เหี้ยแม่ง damage 1,100อ่ะ
ไปใส่แล้ววะ
Oh, baby, can't have you down there. Let me help you on your feet.
Thanks.
That's okay.
เป็นยังไงบัดนี้มึงอย่าห้าว
เอาแชทวิ่งตัดลำกล้องกวนตีน
เฮ้ยถังแก๊สสองว่ะ
ไปไหม
เอาค่าเสียหายค่าเสียหายมาเอาค่าเสียหาย
Molotov.
Somebody start the tractor.
เหี้ยยังบ่พอจากที่มึงยิงใส่กูเลย
โยนลงไปไหมเพื่อน
They're coming.
สวย <laughs> พอได้มีผียักษ์โตเลยแม่งยิงถังกัน
ไปพ่อเอา
Reloading.
เรียนยังอยู่บ่ฮะ
กูเห็น รถไถเขาสิขี่รถไถหนีป่ะสู
เออ เตรียมตัวปะทะกับฝูงซอมบี้ เอาละ
แล้วโอ้โห
ไม่เว้ยมึงต้องเห็นบ่มันสิมีคานหลังคาเทิงๆอะหลังคาเทิงหัวตัวตลกอะเราต้องเอามาเชื่อมตรงนี้เพื่อสิไปเซฟเฮาทางพู้น
เออ โอ้โห ปะมาทางลงอยู่ไหน
มันบอกเลื่อนแพข้างล่างอะ ตรงรถนั่นหรือเปล่า
โดดลงไปเลย
อุ้ย
โอ้ใส่ตัวแท้งลงไปดิเดี๋ยวกูท่าสนับสนุน
เจ็บ
เอ้ยเอ้ย
ข้างบน
เอ้ยกูขอเอาระเบิดไปเอาระเบิดจี๊ดไปเพื่อนมาเอามาเอาไผ่นี่มักริ้ว มาเอาระเบิดระเบิดเคลียร์ผี เอ้ยมักริ้วก็ต้องทิ้งโมลทอฟ
Hit it.
ไอสัตว์แล้วขึ้นไปทางไงวะเอ้ยกูโดนกูโดน
เหี้ยหลังเข้า
สวยป่ะเพื่อน
หลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
สุดยอดบาริวเพื่อน
Okay, Rochelle, I know that. Oh!
หลังเยอะแยะเลยว่ะเพื่อน
ทีเด็ดเลยได้นี่ สวยเพื่อนริวสวย
หลังผมมีแล้ว
เต็มเลย เรื่องผีชีวะไอสัตว์
Alice, come on, man.
หลังเข้าหลังเข้า
ผีเร็วๆๆผีชีวะยังบ่มันยังบ่เท่าน่ากลัวเท่าครูชีวะเดะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผีชีวะนะครับมันกินคนแต่ว่าครูชีวะนี่กินหีนะครับ
เฮ้ย รู้ได้ไงวะมึงไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอวะ
ดูพวกกูอยู่ข้างล่าง
แม่งกูเลือดเหลือสามไอสัตว์ปักได้มีเลือดเอาไป
ขึ้นยังไหนวะ ขึ้นยังไหนวะริว
มีไม้เบสบอลตรงนี้แม็กซีโฟ
เฮ้ยมันขึ้นยังไงวะ
มันไม่มีทางขึ้น
อ่ะสุแนวมาทางกู สุแนวมาทางกูกูหันหน้าไปทางใดทาง12นาฬิกาทางนั้นล่ะทางขึ้น
อยู่ทางพุ่นวะ กูเห็นลางๆแล้ว
ความหวัง
แล้วมันริวเป๋มาเลย
If I go, you guys are gonna miss me.
ให้สูบักใดก็ได้มาเอาเครื่องชุบชีวิตเนี่ย
กูก็ได้มา
ยังไงวะ
ลองกดตัว E ด้วย
Bombing!
ทิ้งไม่ได้มั้งปะ
กดแล้ว
น่าจะทิ้งไม่ได้อะ วันนั้น
ต้องไปเก็บอันอื่นวะ
เออมันต้องไปเก็บยา
Oh, Lord, not another smoker.
เสียงมาละ
Weapons.
ครับ
ไปก่อน
อย่านะเพื่อนนะเลือดกูเหลือหนึ่งนะ
โอ้แต่ละองค์
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกูมีกล่อง มามามา เอามามาพี่มีกล่อง
เออเออเออ
เอากดบ่ได้วะ
ให้กูเก็บก่อนให้กูเก็บให้กูเก็บก่อนแล้วมึงไปเอานี่ก่อน
อุ้ยอุ้ย
เอาอันกล่องมาให้กูเก็บก่อนเยียทิ้งมัน
มัน
อุ้ยอุ้ย
มันคลิป
มันเก็บไม่ได้
มันใช้บ่ได้วะ
มึงเยียนถืออยู่
ขวาไอ้เหี้ย
คลิกขวาบ่ได้เนี่ย
เปลี่ยนเป็นปุ่มไหน
มึงเปลี่ยนเป็น
ที่ขวามันเองเด้
ปุ่มเล็ง
มึงเปลี่ยนเป็นคิวแบบกูหรือเปล่า
เปลี่ยนเป็นปุ่มเล็งว่ะ ชิบหายแล้วเอาไปรักษาดิ แล้วกูกรีฟอย่างไรเนี่ย
ผมเรียกว่ากดเมาส์กลางดิ
ทิ้งของยังไง
ยิงไม่ได้
ไม่ได้
ชิต here we go again
มึงน่ะไปตั้งปุ่มของมึง
มึงก็ไปกดใช้มันเลยกดใช้มันเลยนี่
แก้เป็นสโคปไง
กดใช้มันเลย
เดี๋ยวกูหาก่อน กูหาก่อนใจเย็นดิ
มึงก็กดใช้เลยแหละกดตัว Q ไหมใช่ไหม
มันใช้ให้ตัวเองกด Q มันเปลี่ยน
มันจะใช้ให้มักเต้
แสดงว่ามึงต้องกดตัว
ร่างลายเพี้ยน
Around.
กูได้ยินเสียงมาแล้ว
ก็ เปลี่ยนแล้วกู
เกียร์ถอยก่อนเกียร์
มันบ่แม่นโอ้ยพุ่งชนกูแล้วมันบ่เป็นหยังเดี๋ยวกูใช้เองเพื่อนใช้ให้ตัวเองไง
เกียร์แม่งบ่ถือ
ช่วยกูก่อน
ชาร์เจอร์
ตั้งปุ่มตั้งปุ่มกูดูกูหน่อยดูกูหน่อยเอาแตกเรียบร้อย ไอ้เหี้ยมันพุ่งชนกูก็ไม่ทันเยอะแยะ
ดูไฟเผากู บอกไหนไฟเผากูวะ ไอ้เหี้ยเหตุการณ์นี้คุ้นๆว่ะเต้
บักใดแม่งเล่นไฟวะ
เหี้ยเคลียร์คี
เต้ไม่นะ
ไอ้นี่ทำไม
Hey, I don't mean to be scaring you now.
มัน
You go down like that again, that's it.
เป็นการ เคลียร์คีปไว้เพื่อน
Does it hurt you?
<laughs> เคลียร์คลิปเอาแตก
เอ้ายาไปเยี่ยอยู่ไสวะ
ไอ้ปั๊ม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 หัวใจปั๊มหัวใจ
ปกติมันใช้ไปเหรอ
เออตัวนั่นละ
For you, Ro.
ยัง
ไปปั๊ม
Okay.
มาปั๊มกูมาปั๊มกู หนีอยู่ในศพกูนี่แหละ
เอา มึงกดเครื่องใช้เครื่องหน่อยเร็วเลื่อนมาหาเครื่องแล้วมันจะเห็นแดง
กดตัวไหนวะ
ๆมึงเลื่อนลูกกิ้งลงมาหาเครื่องปั๊มหัวใจแล้วมันสีเห็นแดงๆอยู่ตรงหมกตีมันสีเห็นศพหมกตีนะไหม
นั่นแหละมันกดใช้ไงอะ
เออก็กดใช้อะล่ะ
Guns right here.
กระโปรงมึงอะไอสัตว์
โดนสกัดทุ่ม
Girl, you should have stayed.
บักเหี้ยนี้แม่งสิไปช่วยเขาแม่งได้สรุปแม่งคนอื่นได้มาช่วยมัน
กูเห็นมันชาร์จเจอร์อย่าวิ่งเข้ามา
งงแล้วมันใช้นี่ยังไงวะ ช่างมัน
แล้วมึงพันยาอย่างไหนบัดนี้อ๋อพันให้เจ้าของได้อยู่
พันยากับคลิกซ้ายตลอด
เต้เพื่อน
อ้า
อะไรนะ
ออกไปไงวะ
อุ้ย มีบางอย่างผิดปกติ
แล้วก็ ยิงกูเอาแตก
This is getting serious as a heart attack.
เอาตีคือตาย
มาเลือดมาเลือด มีเลือดไหมโอ้มีเลือด
จะพันยาเลยเหี้ย
อ๋อ
เลือดไม่ใช้แล้วบอกเลยเก็บปืนกูไปวะ
You're cool, man.
แหมแจ็คกี้วิ่งมา
อ่า
เวลา
I gotta heal.
พันยานะมึง
อันนี้คืออะไรวะ
สมุกเต้ไง
Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สมุกเต้ไงอ๋อกระสุนไฟ
Reload. Hey, some guns here.
เอายาให้มันเร็วหน่อยพี่
โยนให้บ่ได้บ่เพื่อนกูคลิกให้มันหาปุ่มคลิกให้บ่ได้เลย
โอ้ยไปเด้อ
Reloading.
เอาตายดิวะไอ้เหี้ยยืน
ตี
เหี้ยอะไร
Again, I'll knock you in the next week.
โอ้โหไม่โดนด้วย ไอ้กูจะใช้ให้มันคุ้มค่าอีก
กูจะตายแล้วเหี้ยเอ้ย
โตกูเห็นมักเต้อะ
โอเค
กูจะตายแล้ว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 เหี้ยไม่งทิ้งกูหมดเลยสัส
Reloading here.
เร็วเพื่อนมันกูโดนโถมว่ะ
โอ้โหเหี้ยอะไรจากข้างในเลย
Don't even think about leaving me here.
เธอเป็นไรไหม
Need some help.
มันไปช่วยยังไงวะ
มันต้องเข้าอีกประตูหนึ่งตี
อ๋อกูโดนดึง แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนดึง
เข้าไป
I'm reloading.
All right, who's available to get
ทำนี่เราเด็ก
จุดจบสายแท้งของมึง
I am about to die.
นะเป็นยังไงเจอจ็อกกี้บวก hunter แม่งโดด
หน้าเทาไอ้เหี้ยเหี้ยกูขอเลือดดิเลือดไปไหนแล้ววะ
ตอน
โอ้ยกูยินไปแล้ว
ไอสัตว์หน้ากูหน้าเทาที่หายเลย
เร็วเพื่อนเอากระสุนไฟมากลาง กดใช้อันที่แบกมานะ
เหรอ
กดค้าง
Everyone, grab some incendiary ammo.
Reloading.
เดี๋ยวมากลับไปเอาปืนก่อน
Careful.
I'm too young to die.
Weapons.
ตีไปไหนวะ
อยู่ข้างในนู้นนะ
I'll try this rifle.
ข้างในอะที่รัก
เหี้ยกูหน้าเทาเลย เหี้ย
Time to start some fires.
ลองพื้นผิดเบอร์ไอ้สัตว์
Who's with me?
ว่ามักเต้มันคือบอกมา เขาเปิดประตูข้างบนนะหลุดเหรอ
เจ็บ
มักเต้ไอดอลเหรอ
Reloading.
โอ๊ยกูตาย
ว่าไงเพื่อน
ฮะ
เทาไอสัตว์กูรู้ว่ามีไฟ
ไม่รู้ว่ามัน
ดีว่ามึง เก็บเอเคกูไปอะนะ
เต้มันบอกว่าแบบว่างเปล่าอะไรของมันเนี่ย
Guns here.
เอ้ยบักริวเผาตัวเองว่ะเมื่อกี้นี่
เป็นที่อะไรวิ่งฟันกูอย่างเดียวเลย
ดูคือบอกขึ้นไปข้างบนวะ
เหี้ยผีข้างล่างอยู่
ประตูมันเปิดได้เพื่อน
โอ้ไม่ช่วย
I need somebody to help, somebody to know, somebody to help, somebody to hold.
Come on, man, it's not funny anymore.
Gotta get somebody to help.
Shoot that son of a bitch in the back.
I need somebody to get ได้เพียง
เรือผู้รอดชีวิต
ใช่ไหมฟัง
แล้วก็ยิงกูยับเลยไอ้เหี้ย
Machete here.
ใครเป็นผู้รอดชีวิตในบักริววะ
เอ้ยเจอระเบิดวะ
Hey, I'm reloading.
เอ้ยสักคนดูมาเอาระเบิดนะ
ตรงนี้เยอะเลยเพื่อน
กูเจ็บไอสัตว์
ปกติกูหน้าเขียว
มาเอาระเบิดสักคนนะสู
ตรงนี้มีกระสุนให้เติมวะ
ไปรุ่นครับมาเอาระเบิดหน่อยครับ กูเสียดายเดี๋ยวกูขว้างเล่นนะ
ไปดูเยอะไปดู
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีระเบิดข้างล่างข้างล่างมีกระสุน
มากูเผาเองก็ได้มา
ไประเบิดมา
กูเอาละ
Fire's coming.
มึงช้ากูเก็บไปละ
ตามสบาย มันต้องโดดไปนั่นเหรอหรือกูต้องลงไปเอากระสุนข้างล่าง อยากลงไปเอากระสุนข้างล่างอะ โดดเลยแล้วกัน
โมเฮีย
มีกีตาร์อยู่ข้างล่าง
คือมันก็ต้องโดดไหมนั่นน่ะป้ายมันบอกให้ลงไป
มันชี้มาตรงเนี้ยมันชี้มาทางเนี้ย ตรงนี้เหรอวะ
กีตาร์กับกีตาร์
กูตัวแฮกมาว่ะมึง กูโดนชนเฉยเลย
เป๋เลยดิมึง
กูหลบมาตรงนี้เลยดิ
โอ้โหใครเล่น
เฮ้ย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 เร็ว
ใครเล่นรถ
เร็วยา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  สูกูติดรถสูกูออกมาได้
เยอะเลย
อยู่กลางผู้คน
โอ้โอ้ my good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 
เต้งมาไหมมึงหายัง
วุ่นวาย ฉันไปหาเธอไม่
มึงหายังมึงเต้
หาทางไป
แล้วก็ยิงกูยับเลยเหยียดแม่
สูระวังรถหน่อยเด้อ
โอ้กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
Their backs ain't bulletproof.
ไม่ RPD RPD ตายยากใช่ไหม
เต้เนี่ยบอกที่กูบอกนะ ผีกันกระสุนนี่
เฮ้ยตัวข้างหลังนี่ ข้างหลังมา
มึงก็ดูให้เยี่ยมดูไว้
มาเดี๋ยวกูกลางข้างหลังเองได้ไหม
กูเห็นสกัด
โอ้กูโดนดึงโดนดึงชิบหายละเหยียดแม่
แต่วะ มันดึงไปไกลแล้ววะ
ดูไว้ว่าท่านไม่มาดูกูขอโทษนะ โอ้ตาม
ชิบหายละกูขอโทษ ปิดมุมไว้เพื่อน เต้หลังมึง
ข้างหลังเองกูดูข้างหลังเอง ดูทางนี้กูดูได้กูดูได้
ผีโพลิส
กูดูได้
บอกเต้มันตีมาเข้าวะนะ
ที่ข้างหลังนะ
โอ้หลังอย่างเยอะเลยหลังอย่างเยอะเลย
ถอยเข้ามาหากัน
บักไหนไปปิดประตูไว้นี่
โอ้เพลงอย่างมันเลยวะ
Reloading.
ปิดประตูไว้เดี๋ยวมันก็ตีเข้ามาประตูจะพังแล้วเนี่ย
เอา เปิดเลยติเพลงไอ้เหี้ยกูกำลังมันเลย
หมดละ เอ๊ะ จะแตกว่ะ ยืนแทงอย่างนาน
อุ้ย
อีหยังนะ
ใคร
เต้กูให้โอกาสนี้เลย
ใครมีอะดรีนาลีนไหม อยากได้อะดรีนาลีนวะ
We can get up to the bridge deck through here.
กูว่าประมาณครึ่งหนึ่งกูเสียเลือดด้วย
ถึง safe แล้วถึง safe แล้ว
กูเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา เติมเลือดก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาบักเหี้ยอย่าเพิ่งเข้ามา
เป็นหยัง
อย่าเพิ่งเข้ามา
มันก็หายคือเก่าหั่นละ
แค่ ไม่ปิดประตูก็ได้
ตูเฮ็ดหยังนี่
I need every one of you inside now.
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
เป็นหยังคือบ่เข้ามาเติมข้างใน
มันจะอันนี้ได้เหรอมันจะตัดไปเลยไม่ใช่เหรอ
Charger.
อีหยังนะเร็วอีหยังนะ
บ่ตัดถ้ามึงเข้ามาแล้วมึงบ่ปิดประตูมันก็บ่ตัด
สูมึงฟังกูได้อถึงมึงสิเติมตอนนี้นะมันก็หายคือเก่า
กูโดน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 
โอ้ข้างบนมีสี่กล่อง
บ่ยอมปิดประตู
ข้างบนมีหกกล่อง ข้างบนมีหกกล่องอะ
This is great. I'm good.
เป็นยังไงมึงใส่ข้างบนไหนวะตี
Thanks.
เนี่ยข้างบนเนี่ยปีนบันไดขึ้นมาเนี่ย ข้างบนมีหก กล่อง
Close the door.
รีบเติมรถ
save ก่อนก็ได้
Cover me. I'm going to patch my.
Holy shit, I think we actually made it.